เด็กหญิง นิยาย
ท่านอ๋องโปรดรับข้าเป็นภรรยา บทที่ 18 เพื่อชื่อเสียงของตัวเองหลังจากนี้ นางได้แต่ทำตัวเป็นกุลสตรีที่ดี เอ่ยด้วยน้ำเสียงกระดากอายว่า ทั้งหมดแล้วแต่ท่านอ๋องเป็นผู้ตัดสิน ข้าไม่มีความเห็น คนของตวนสกุลลู่ฟังแล้ว ใจคิดว่าเป็นแค่ลูกอนุจริงๆด้วย ไม่มีความคิดเห็นเป็นของตัวเอง แต่แบบนี้ดียิ่ง บงการได้ง่ายดาย ชูป้าหนิงกวาดตามองทุกคนแบบไม่ตั้งใจ จดจำสีหน้าท่าทางของแต่ละคนไว้ ขบคิดครู่หนึ่งจึงเอ่ยว่า ในเมื่อพระชายามีเมตตาไม่อยากทำโทษพวกเขา เช่นนั้นให้ฮูหยินผู้เฒ่าเป็นคนตัดสินแล้วกัน ฮูหยินผู้เฒ่าหัวใจจมดิ่งลง มีลางสังหรณ์ที่ไม่ดี ฮูหยินผู้เฒ่า ท่านคิดว่าควรจัดการกับสองคนนี้อย่างไร ชูป้าหนิงใช้มือข้างหนึ่งถือถ้วยชา มืออีกข้างหนึ่งจับฝาครอบถ้วย เกลี่ยใบชาที่กระจายอยู่ในถ้วยเบาๆ โยนปัญหาให้กับฮูหยินผู้เฒ่า ฮูหยินผู้เฒ่าฟังแล้ว รู้ว่าเรื่องนี้หากจัดการไม่ดี ย่อมเท่ากับสกุลลู่ของพวกเขา ล่วงเกินท่านอ๋องที่มีอำนาจสูงสุดในราชสำนัก ฮูหยินผู้เฒ่ารู้สึกลำบากใจ หากลงโทษหนักไป นางสงสารหลานชายทั้งสองคน ลงโทษเบาไป ก็เกรงว่าท่านอ๋องจะโมโห ตอนนี้จึงลำบากใจจริงๆ ฮูหยินผู้เฒ่าไม่อาจตัดสินใจได้ ได้แต่หันไปมองบุตรชายคนที่สามของตน ใจคิดว่าบุตรชายคนที่สามเป็นอัครเสนาบดี หากเขาเอ่ยปาก สู้อ๋องน่าจะยอมไว้หน้าบ้าง อัครเสนาบดีลู่ได้รับสายตาร้อนใจของมารดากับพี่น้องของตน รู้ว่าตอนนี้ถึงเวลาที่ตนจะออกโรงแล้ว จึงกระแอมเบาๆทีหนึ่งแล้วเอ่ยว่า ท่านอ๋อง มิสู้เอาอย่างนี้ดีกว่า ลงโทษพวกเขาให้คุกเข่าในศาลบรรพบุรุษ10 วัน เศร้าหลิงกับเศร้าเฉิงเองก็ไม่ได้มีเจตนาทำร้ายใคร ถือเสียว่าให้บทเรียนกับพวกเขาก็พอ วันหน้าพวกเขาที่ยังอายุน้อยและวู่วาม ไม่รู้ฟ้าสูงแผ่นดินต่ำ จะได้ไม่ทำเรื่องเหลวไหลเช่นนี้อีก อัครเสนาบดีลู่รู้สึกว่าบทลงโทษนี้เบาเกินไปจริงๆ คุกเข่าในศาลบรรพบุรุษอะไรพวกนี้ ตอนอยู่เมืองหนิงเฉิง อาหนานของเขาทำมาไม่รู้เท่าไหร่แล้ว ถึงขั้นมีครั้งหนึ่งที่นางคุกเข่าจนหัวเข่าทั้งสองข้างเป็นสีม่วงคล้ำด้วยซ้ำ แต่นั่นเป็นคำสั่งของฮูหยินผู้เฒ่า เขาที่เป็นบุรุษย่อมไม่สะดวกที่จะก้าวก่ายเรื่องภายในบ้าน หลังเกิดเหตุการณ์ได้แต่ส่งยาดีๆให้บุตรสาว เรื่องนี้ทำเอาคนเป็นพ่ออย่างเขาปวดใจอยู่นาน ตอนนี้ให้เด็กสองคนที่รังแกอาหนานของเขาได้ลิ้มรสชาตินี้ดูบ้าง แม้รู้สึกว่าบทลงโทษนี้เบาเกินไป แต่อัครเสนาบดีลู่ไม่อาจไม่ใส่ใจความรู้สึกของมารดา ฮูหยินผู้เฒ่าอายุมากแล้ว หากลงโทษหนักเกินไป ฮูหยินผู้เฒ่าทำใจยอมรับไม่ได้ โมโหจนล้มป่วยจะทำอย่างไร ลู่เซาเฉิงได้ยินว่าต้องคุกเข่าในศาลบรรพบุรุษ10 วัน ใบหน้าก็ไร้สีเลือด คุกเข่าอยู่ตรงนั้นด้วยสีหน้าหวาดหวั่นระคนเสียใจ ก่อนจะหันไปมองครอบครัวของตนตาปริบๆ หวังว่าจะมีใครขอความเมตตาแทนเขาได้บ้าง ฮูหยินผู้เฒ่ารู้สึกหัวใจแทบแตกสลาย หลานชายที่นางรักสองคนต้องถูกทำโทษให้คุกเข่าในศาลบรรพบุรุษ สถานที่ที่มืดทึบอับชื้นเช่นนั้น ร่างกายของคุณชายผู้สูงส่งทั้งสองคนจะทนไหวได้อย่างไร ไม่พ้น1 วัน พวกเขาต้องป่วยแน่ แต่นางรู้ว่าคำพูดนี้ให้บุตรชายที่เป็นอัครเสนาบดีเอ่ยออกมา เหมาะสมที่สุดแล้ว ดีกว่าให้สู้อ๋องคิดหาวิธีอื่นๆ มาทรมานหลานของตน ทำให้เด็กสองคนต่อให้ไม่ตาย หนังก็ต้องลอกออกมาชั้นหนึ่ง ฉู่ป้าหนิงขบคิดดูแล้วผงกศีรษะอนุญาต เวลานี้เอง เด็กสาวที่ยืนอยู่ข้างกายฮูหยินผู้เฒ่าก้าวออกมากระทันหัน ย่อกายคารวะสู้อ๋องอย่างอ่อนน้อม เสียงใสกังวานดุจเสียงลูกปัดหยกกระทบกัน ไพเราะอย่างยิ่ง นางหลุบตาลงเอ่ยอย่างนอบน้อม ท่านอ๋องได้โปรดละเว้นน้องหลิงกับน้องเฉิงสักครั้งเถิด พวกเขาร่างกายอ่อนแอ ทนความอับชื้นในศาลบรรพบุรุษไม่ไหว จะป่วยเอาได้ พอเห็นว่ามีคนขอร้องแทนตน ลู่เซาเฉิงก็มองญาติผู้พี่ของตนด้วยดวงตาเปล่งประกาย ดวงตาเปี่ยมด้วยความคาดหวัง ฉู่ป้าหนิงหรี่ตาลงไม่เอ่ยอะไร เด็กสาวรวบรวมความกล้ามองเขา ก่อนจะถูกดวงตาดุจน้ำหมึกที่ลึกล้ำจ้องกลับมาจนมือเท้าเย็นไปหมด ทว่านางยังคงดื้อรั้นไม่ยอมเบนสายตาจากไป อาหนานเห็นแล้วนิ่วหน้า รู้สึกไม่พอใจ คิดในใจว่าลู่เฟยถิงผู้นี้จะมายุ่มย่ามอะไรด้วย อีกทั้งนางจะใจกล้าบ้าบิ่นเกินไปหรือไม่ ถึงกับกล้าจ้องตากับท่านอ๋องคนหนึ่ง เห็นนางเป็นคนตายหรืออย่างไร หลิ่วยาโถถอยออกไป หูหยินผู้เฒ่าตวาดเสียงคุณ ดวงตาฉายแววโมโห ลู่เฟยถิงตัวสั่น ขบริมฝีปากสีผลอิงเถา แล้วถอยกลับไปที่เดิมเงียบๆ สามพี่น้องของจวนอัครเสนาบดีกับเด็กสาวสองคน นามลู่เฟยอันและลู่เฟยยาที่อยู่ด้านหลังฮูหยินผู้เฒ่าโค้งมุมปากพร้อมกัน ในใจหัวเราะเยาะลู่เฟยถิงที่อวดฉลาด ไม่เห็นหรือว่าท่านอาสามผู้เป็นอัครเสนาบดีเป็นคนเสนอบทลงโทษนี้ นางก้าวออกมาขอความเมตตาแทนเด็กซนทั้งสองคนนั้น แม้ได้ชื่อว่าจิตใจดีงามและรักน้องชาย แต่ไม่เท่ากับตบหน้าอัครเสนาบดีลู่หรอกหรือ ฮูหยินผู้เฒ่าเองก็โมโห คิดในใจว่าปกติหลานสาวคนนี้เฉลียวฉลาดมีไหวพริบ ไฉนจึงทำตัวโง่งมในเวลาเช่นนี้ได้ สู้อ๋องแสดงเจตนาชัดแจ้งว่าต้องการลงโทษคน ยามนี้ใช่เวลาที่เด็กอย่างนางจะเสนอหน้าออกมาหรือ ตอนนี้ฮูหยินผู้เฒ่าเหนื่อยล้าแล้วจริงๆ หางตาเหลือบเห็นหลานชายที่ยังถูกแขวนอยู่ใต้ต้นไม้ จึงรีบส่งสายตาให้บุตรชายคนที่สาม อัครเสนาบดีลู่ได้แต่ฝืนใจเอ่ยว่า ท่านอ๋องจะปล่อยเส้าหลิงลงมาก่อนได้หรือไม่ เชื่อว่าครั้งนี้เขาคงได้รับบทเรียนแล้ว ไม่กล้าทำผิดอีกแน่ ฉู่ป้าหนิงปฏิเสธด้วยท่าทีเคร่งขรึม ท่านพ่อตาต้องขออภัยด้วย ลู่เซาหลิงพูดจาก้าวร้าวกับข้า ข้าให้เขาตากลมเพื่อให้สมองแจ่มชัดขึ้น ก็ด้วยหวังดีกับเขา วันหน้าเขาจะได้ไม่เป็นคนที่มีแต่ความกล้าไม่มีสมอง ได้ยินดังนั้น คนกว่าครึ่งในห้องต่างตัวเกร็ง คำพูดนี้เป็นการกล่าวเกินกว่าเหตุ แต่พอออกมาจากปากของคนที่เคร่งขรึมจริงจัง ด้วยน้ำเสียงที่เคร่งขรึมจริงจัง กลับทำให้คนรู้สึกขบขันไร้เรี่ยวแรง และจนใจเหลือเกิน สุดท้ายลู่เซาหลิงจึงถูกแขวนอยู่ใต้ต้นไม้หนึ่งชั่วยาม และถูกปล่อยลงมาก่อนงานเลี้ยงอาหารค่ำจะเริ่มต้นขึ้น ลู่เซาเฉิงถูกลุงรองพากลับไปก่อน หลังงานเลี้ยงจบค่อยไปคุกเข่าที่ศาลบรรพบุรุษ ไม่นานในห้องโถงกลางก็เหลือเพียงฉู่ป้าหนิง อาหนาน สาวใช้ และมามาอีกไม่กี่คน ฉู่ป้าหนิงสั่งให้พวกสาวใช้ถอยออกไปไกล ลุกขึ้นพูดกับอาหนานว่า เหนื่อยแล้วไปพักสักครู่เถอะ พูดพลางเดินไปยังห้องปีกที่อาหนานเคยพักในอดีต อาหนานตามอยู่ด้านหลัง เดินไปได้ระยะหนึ่ง นางก็ยื่นมือไปดึงแขนเสื้อกว้างมุมหนึ่งของชายหนุ่มด้านหน้า และเอ่ยเสียงค่อย ขอบคุณท่านอ๋อง ชูป้าหนิงชะงักฝีเท้า ลูบศีรษะนางโดยไม่พูดอะไร การไม่พูดอะไรเลยแบบนี้ กลับมีคุณค่ายิ่งกว่าคำพูด ทำให้คนรู้สึกอบอุ่นใจ และประทับใจยิ่งกว่า อาหนานรู้สึกอยากร้องไห้ ขณะเดียวกันก็อยากหัวเราะ สีหน้าจึงประหลาดมาก ชูป้าหนิงรู้สึกขัน ฉับพลันนั้นก็ยื่นมือไปหยิกแก้มนุ่มๆของนาง และพบว่าสัมผัสนี้ดีเหลือเกิน อดหยิกอีกสองทีไม่ได้ ทำเอาความรู้สึกประทับใจของอาหนานหายไปหมด เหลือไว้เพียงความเจ็บ อยากถลึงตาใส่เขาด้วยความโมโหเหลือเกิน สาวใช้กับองครักษ์ที่อยู่ห่างออกไป รีบก้มหน้าลงงุด พยายามทำให้ตัวเองไม่มีตัวตน ฉู่ป้าหนิงลูบแก้มนางที่ถูกหยิกจนแดงเบาๆ ท่าทีเคร่งขรึมคืนกลับมา ก่อนจะจูงมือนางและเดินเคียงกันไป งานเลี้ยงอาหารค่ำมาถึงอย่างรวดเร็ว งานเลี้ยงจัดขึ้นในห้องโถงหลักของจวนอัครเสนาบดี ซึ่งเป็นห้องโถงใหญ่ พออาหนานกับฉู่ป้าหนิงปรากฏตัวพร้อมกัน ห้องโถงใหญ่ที่เงียบอยู่แล้ว ยิ่งเงียบสงัดกว่าเดิม บรรยากาศก็หยุดชะงักอย่างไร้สาเหตุ สีหน้าของคนสกุลลู่ดูซับซ้อน สุดท้ายอัครเสนาบดีลู่เป็นคนนำกลุ่มคนเข้ามาคารวะพวกเขา ทำลายบรรยากาศที่ชะงักชะงัน และเชิญทั้งสองไปที่โต๊ะ อาหนานกวาดตามอง พบว่าลู่เซาหลิงที่ถูกปล่อยตัวลงมาไม่อยู่ ลู่เซาเฉิงนั่งอยู่ข้างท่านลุงรอง อย่างสงบเสงี่ยมเรียบร้อยมาก สายตามองตรงไปข้างหน้า หลังจากทำความเคารพผู้อาวุโสแล้ว อาหนานเดินตามฮูหยินอัครเสนาบดีไปนั่งร่วมโต๊ะกับญาติผู้หญิง งานเลี้ยงครั้งนี้เดิมทีจัดขึ้นเพื่อต้อนรับการเดินทางมาของฮูหยินผู้เฒ่า แต่วันนี้พอเกิดเรื่องขึ้น จึงไม่มีใครมีอารมณ์เลี้ยงฉลองทว่าทุกคนยังคงแสร้งทำท่าทางดีอกดีใจ มองสีหน้าเคร่งขรึมเหมือนเหล่าจื้อของท่านอ๋องผู้นี้ แล้วแอบหลั่งน้ำตาในใจ บ่นท่านอ๋องบางคนว่า วันนี้ท่านมาที่นี่ทำไมกันแน่ จงใจสร้างความวุ่นวายให้ผู้อื่นหรือ อาหนานกับญาติผู้หญิงนั่งอยู่ด้วยกัน โดยมีฉากบังลมกั้นขวางกับที่นั่งด้านนอก แบ่งแยกที่นั่งระหว่างชายหญิง แม้ฮูหยินอัครเสนาบดีจะเป็นฮูหยินตราตั้งขั้นหนึ่ง แต่อาหนานเป็นพระชายาที่เข้าสารบรรพชนของราชวงศ์แล้ว ฐานะย่อมสูงกว่า แต่อาหนานเคารพฮูหยินอัครเสนาบดี ที่เป็นภรรยาเอกของท่านพ่อ อีกทั้งนี่เป็นงานเลี้ยงภายในครอบครัว จึงไม่ถือสาเรื่องฐานะ และไม่ได้นั่งตรงตำแหน่งที่สูงที่สุด แต่นั่งอยู่กับลู่เฟยหลง อีกข้างของอาหนานคือลู่เฟยถิง ตามด้วยลู่เฟยอัน และลู่เฟยยา ทั้งสองคนอายุประมาณ 15 ปี ลู่เฟยอันเป็นบุตรสาวของท่านลุงใหญ่ ลู่เฟยยาเป็นบุตรสาวของท่านลุงรอง ทั้งสองล้วนเป็นบุตรที่เกิดจากอนุภรรยา เนื่องจากรูปโฉมงดงาม ทั้งยังมีความสามารถ หูหยินผู้เฒ่าจึงให้ติดตามมาด้วย ระหว่างงานเลี้ยง ทุกคนกินข้าวเงียบๆ มีเพียงเสียงดื่มสุรา และพูดคุยหัวเราะของบุรุษด้านนอกลอยเข้ามา ส่วนใหญ่เป็นเสียงของท่านลุงรอง ท่านลุงรองเป็นพ่อค้า เดินทางบุกเบิกเส้นทางการค้าไปทั่วล่า พบเห็นอะไรมามาก และเปี่ยมด้วยประสบการณ์ คุยเก่งเป็นพิเศษ เป็นบุคคลที่รู้รอบ และวางตัวเหมาะสม เรื่องธรรมดาเรื่องหนึ่ง เขากลับเล่าได้อย่างน่าสนใจ ดึงดูดใจคนฟังได้ดี แม้แต่ฉู่ป้าหนิงยังเพลิดเพลิน อดไม่ได้ที่จะถามเขาหลายครั้ง เกี่ยวกับเรื่องราวในท้องที่ต่างๆ ท่านลุงรองล้วนมีความคิดเห็นโดดเด่นไม่เหมือนใคร หูหยินผู้เฒ่านั่งอยู่ในงาน ตอนงานเริ่มแค่ครู่เดียวเท่านั้น จากนั้นอ้างว่าอายุมากแล้ว เหน็ดเหนื่อยจากการเดินทาง และให้สาวใช้ประคองกลับไปพักผ่อน ระหว่างนั้นลู่เฟยถิงคิดจะประคองหูหยินผู้เฒ่ากลับไป แต่ถูกหูหยินผู้เฒ่าปฏิเสธ หูหยินผู้เฒ่าตบมือเด็กสาว บอกให้นางวางใจ ไปใช้เวลาร่วมกับพี่ๆน้องๆ ไม่ต้องคอยอยู่ข้างกายนาง แน่นอนว่าลู่เฟยถิงออดอ้อน และรบเร้าอยู่พักหนึ่ง พูดจาหวานหูไม่ขาดปาก ทำเอาหูหยินผู้เฒ่ายิ้มไม่หุบ ในที่สุดความไม่พอใจที่มีต่อนางก่อนหน้านี้ก็หายไป ลู่เฟยหลง ลู่เฟยอัน และลู่เฟยยา ต่างเข้าไปปลอบโยนหูหยินผู้เฒ่าด้วย แม้แต่หูหยินอัครเสนาบดียังพูดเสียงอ่อนกับหูหยินผู้เฒ่า ในที่สุดหูหยินผู้เฒ่าก็เผยรอยยิ้มยินดี ก่อนจากไปยังแวะไปบอกฉู่ป้าหนิงก่อน แล้วค่อยกลับไปพักผ่อน อันที่จริง คนในงานส่วนใหญ่ล้วนเข้าใจ ความจริง หูหยินผู้เฒ่ายังรับไม่ได้ กับเรื่องที่ลู่เส้าหลิงกับลู่เส้าเฉิง ต้องถูกทำโทษให้คุกเข่าในศาลบรรพบุรุษเพราะอาหนาน ประกอบกับฐานะของอาหนานเปลี่ยนไปอย่างกระทันหัน หูหยินผู้เฒ่าจึงรับไม่ค่อยได้ พอหูหยินผู้เฒ่าไม่อยู่ ฝั่งผู้หญิงก็เงียบลง พวกหูหยินกับคุณหนูทั้งหลาย นั่งกินข้าวเงียบๆอย่างเรียบร้อย อาหนานกำลังกินข้าว จู่ๆก็ได้ยินเสียงอุทานด้วยความตกใจ พบว่าลู่เฟยถิงที่นั่งอยู่ด้านข้างไม่ระวังทำตะเกียบหล่นตะเกียบข้างหนึ่งร่วงลงบนกระโปรงของนาง ลู่เฟยถิงใบหน้าแดงก่ำรีบขออภัยอาหนานสีหน้าฉายแววละอายใจและเสียใจแค่เปื้อนเสื้อผ้าเท่านั้นไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรอาหนานยิ้มปลอบอีกฝ่ายด้วยความสนิทสนมและเข้าอกเข้าใจไม่ได้สร้างความลำบากใจให้ลู่เฟยถิงสาวใช้นำตะเกียบสะอาดคู่ใหม่มาให้อย่างรวดเร็วลู่เฟยถิงยังคงหน้าแดงใบหน้าฉายแววเขินอายขณะพูดคุยกับอาหนานเสียงค่อย น้องเจ็ดเจ้านิสัยดีจริงๆแต่ตอนพี่สาวเลอะเลือนไม่รู้ความทำเรื่องเหลวไหลลงไปพี่สาวต้องขออภัยเจ้าด้วย เจ้าจะอภัยให้พี่ได้หรือไม่อาหนานฟังแล้วตกใจยิ่งลู่เฟยถิงเป็นหลานรักของฮูหยินผู้เฒ่าบุตรสาวคนโปรดของสกุลลู่เป็นคุณหนูสูงศักดิ์ที่มีแต่คนรักใคร่เอาอกเอาใจแต่ไหนแต่ไรมาเป็นคนหยิ่งยโสแต่บัดนี้กลับมาขออภัยลูกอนุอย่างนางอาหนานเหลือบมองเงาคนที่อยู่นอกฉากบังลมพลันตระหนักได้ว่าตนแต่งงานกับสามีผู้มีตำแหน่งสูงอำนาจล้นเหลือแม้ว่าสามีผู้นี้จะมีดวงพิฆาตภรรยาสิ้นไร้บุตรไม่มีใครคิดว่าชายาอย่างนางจะอายุยืนแต่ทุกคนก็ไม่อาจต้านทานอำนาจที่อยู่ในมือของเขาได้อาหนานรู้สึกว่าตัวเองเข้าใจแล้วมนุษย์เป็นสัตว์ที่มีความคิดซับซ้อนแต่ก่อนดูถูกเหยียดหยันบัดนี้ด้วยความเป็นจริงจึงทำให้ต้องเข้ามาประจบสอพรอนางแต่อาหนานเป็นคนมีคุณธรรมเคยอาศัยอยู่ในสังคมที่ให้ความสำคัญเรื่องความเสมอภาคเท่าเทียมแม้มีอำนาจก็ไม่อยากเหยียบย่ำผู้อื่นให้ต่ำกว่าตนหรือไม่เห็นศักดิ์ศรีของพวกเขาอยู่ในสายตาอาหนานคิดว่าอีกหน่อยไม่แน่ลู่เฟยถิงอาจแต่งงานกับใครในเมืองหนิงเฉิงวันหน้าพวกนางย่อมไม่ต้องพบเจอกันอีกจึงไม่ถือสาอีกฝ่ายลู่เฟยถิงเห็นอาหนานให้อภัยตัวเองก็ยิ้มหวานพูดคุยกับอาหนานเสียงค่อยพออาหนานรับมือกับบุตรสาวที่เกิดจากภรรยาเอกของท่านลุงใหญ่ที่มีท่าทีเขินอายและเป็นมิตรเสร็จในที่สุดก็แอบผ่อนลมหายใจก้มหน้ากินข้าวต่อเงียบๆลู่เฟยถิงมองอาหนานด้วยสายตาเป็นมิตรอย่างยิ่งยังอยากพูดคุยอะไรอีกแต่เห็นอาหนานตั้งหน้าตั้งตากินข้าวรู้ว่านางไม่อยากคุยแล้วจึงหยุดพูดและมองไปรอบด้านพบว่าลู่เฟยอันกับลู่เฟยยากำลังพูดคุยเสียงค่อยอยู่เช่นกันเลื่อนสายตาออกไปอีกประจวบเหมาะกับเห็นลู่เฟยหลงหันหน้ามาพอดีและมองนางด้วยสีหน้าคล้ายยิ้มคล้ายไม่ยิ้มแววเย้ยหยันในดวงตาหงสะท้อนออกมาชัดเจนทำเอาลู่เฟยถิง รู้สึกเหมือนถูกมองจนทะลุปรุโปร่งอดไม่ได้ที่จะรู้สึกร้อนตัวก้มหน้ากินข้าวเงียบๆหลังงานเลี้ยงอาหารค่ำสิ้นสุดฉู่ป้าหนิงไม่ได้พูดเรื่องที่อาหนานจะค้างคืนอาหนานเองก็ถือว่าตัวเองไม่เคยพูดเรื่องนี้ทั้งสองจูงมือกันออกจากจวนอัครเสนาบดี อัครเสนาบดีลู่นำสมาชิกในครอบครัวทั้งหมดมาส่งถึงหน้าประตูจิตใจของทุกคนเปี่ยมด้วยความยินดีและผ่อนคลายในที่สุดก็ได้ส่งพระพุทธรูปองค์ใหญ่กลับไปเสียทีขอบคุณฟ้าขอบคุณดินขอบคุณพระพุทธองค์งานเลี้ยงในครอบครัวครั้งนี้คิดว่าคงเป็นเพราะฉู่ป้าหนิงแสดงความน่าเกรงขามออกมาจึงไม่มีใครกล้ากรอกสุราเขาอาหนานไม่ต้องกังวลว่าตัวเองจะต้องเผชิญหน้ากับคนเมาอาหนานอำลาสมาชิกในครอบครัวทีละคนก่อนจะเดินขึ้นรถม้าของจวนสู้อ๋องพร้อมกับฉู่ป้าหนิง กลับถึงจวนสู้อ๋องพวกอาหนานเพิ่งจะก้าวเข้ามาในจวนก็เห็นพ่อบ้านฉินเดินเข้ามาหาด้วยสีหน้าเคร่งเครียดหลังจากส่งสายตาสั่งสาวใช้มามาและบ่าวชายทั้งหลายออกไปแล้วจึงเอ่ยเสียงค่อยว่า ท่านอ๋องพระชายาแม่นางซือฉิงไม่อยู่แล้วขอรับ สามีภรรยาทำหน้าเหมือนกันเปียบสีหน้าที่เจือความงุนงงมองไปยังพ่อบ้านไม่รู้ว่าแม่นางผู้เป็นเจ้าของชื่อที่เต็มไปด้วยเสน่ห์อย่างซือฉิงเป็นใครอีกทั้งคนที่ทะลุมิติมาอย่างอาหนานสมองยังเต็มไปด้วยความรู้ความเข้าใจของยุคปัจจุบันจึงมีข้อสงสัยเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งอย่างคือไม่อยู่แปลว่าอะไร พ่อบ้านฉินลอบถอนใจด้วยรู้ว่าแต่ไหนแต่ไรมาท่านอ๋องไม่เคยใส่ใจเรื่องนี้จึงพูดให้ชัดเจนยิ่งขึ้นท่านอ๋องพระชายาแม่นางซือฉิงคือหนึ่งในแม่นางทั้งสามที่ไทเฮาประทานมาให้ขอรับส่วนแม่นางอีกสองคนชื่อฮาวาอี้กับเฟิงยาในที่สุดคำพูดของพ่อบ้านฉินก็ทำให้ทั้งสองนึกถึงสาวงามที่ยังอาศัยอยู่ในซอกหลืบแห่งใดแห่งหนึ่งในจวนสู้อ๋องได้ชั่วขณะหนึ่งที่ทั้งสองแสดงท่าทีต่างกันไปอาหนานได้รู้ชื่อของสามสาวงามเสียทีฮึดูตั้งชื่อเข้าสิซือฉิงฮาวาอี้เฟิงยาช่างเต็มไปด้วยความสง่างามเรียบร้อยสมแล้วที่จะมาเป็นอนุ อาหนานแอบหัวเราะในใจ ไทเฮาช่างทุ่มเทเสียจริง น่าเสียดายที่ตั้งแต่สามสาวงามเข้ามาในจวน ก็ถูกขังอยู่ในเรือนเล็กๆตลอด ไม่เคยมาเยือนแม้แต่เรือนพักอาศัยด้วยซ้ำ ยิ่งไม่ต้องพูดถึงการได้พบกับฉู่ป้าหนิง ใบหน้าของฉู่ป้าหนิงไม่แสดงอารมณ์ใดๆ พ่อบ้านฉินก้มศีรษะอย่างนอบน้อม ไม่เอ่ยอะไรเช่นกัน อาหนานขบคิดอยู่นาน ในที่สุดจึงสามารถเปลี่ยนคำว่าไม่อยู่แล้ว ให้กลายเป็นความหมายในสมัยโบราณได้ นางตื่นตกใจอย่างมากทันที เบิกตามองพ่อบ้านฉินด้วยสีหน้าไม่อยากเชื่อ คนมีชีวิตอยู่ดีๆไม่ใช่หรือ แล้วเหตุใดบทจะไม่อยู่ก็ไม่อยู่เสียแล้ว อาหนานเชื่อว่าด้วยความรักที่ไทเฮามีต่อฉู่ป้าหนิง ไม่มีทางส่งสตรีประเภทน้องหลินมาให้แน่ คนที่ถูกส่งมาต้องเพียบพร้อมทั้งรูปโฉมและสุขภาพ ถึงอย่างไรไทเฮาก็คาดหวังให้พวกนางให้กำเนิดทายาทแก่โอรสของตน ไม่ได้ต้องการให้พวกนางมาป่วยตายที่นี่ ดังนั้นอาหนานจึงรู้สึกว่าการที่หนึ่งในสาวงามไม่อยู่แล้ว กระทันหันนี้จะต้องมีลับลมคมในเป็นแน่ ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ